ครั้งที่สามที่เด็กจำเป็นต้องแยกตัวก็คือตอนที่เขาเป็นวัยรุ่น เรารู้กันดี และนี่เป็นวิกฤตการณ์แห่งการค้นหาตัวตนใช่ไหม คือเปลี่ยนผ่านจาก จากหนอนเนี่ย ไปอยู่ในดักแด้แล้วก็กลายไปเป็นผีเสื้อใช่ไหม เราต้องเข้าใจขั้นตอนนี้นะ ตอนแรกเขาเป็นหนอนตัวอ้วนๆน่ารักน่ารักของเราเนี่ย ซ้ายหันขวาหันบอกอะไรก็ทำหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม เราก็คิดว่าเราสามารถควบคุมเขาได้ใช่ไหม แต่พอเขาเป็นวัยรุ่นเนี่ย เขาต้องการพื้นที่ครับ ต้องการพื้นที่ส่วนตัว เพื่ออะไร เพื่อค้นหาตัวเอง ว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ ฉันจะเลือกเพศอะไร อันนี้ไม่ต้องสนใจว่าเพศสภาพเป็นอะไรนะ คือเรื่องของความหลากหลายทางเพศเนี่ย มันเป็นเรื่องสากลนะ ตอนนี้ก็คือ พอเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ย เขาเขาจะต้องเขาจะต้องเลือกว่าเขาจะต้องเป็นอะไร แล้วก็เขาจะต้องเลือกอาชีพใช่ไหม เป็นเส้นทางการเลือกอาชีพของเขา เพราะฉะนั้น การแยกตัวครั้งที่สาม เป็นการแยกตัวที่มีความเข้มข้นมากที่สุด นะ คือต้อง identity ก็คือต้องรู้ว่าอัตลักษณ์ของฉันคืออะไรนะ คราวนี้ วัยรุ่นมันก็ยังแบ่งแบ่งเป็นสาม สาม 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 สามตอนน่ะ อืม ก็คือตอนที่หนึ่งก็คือวัยรุ่นตอนต้น ตอนนี้ สิบสามถึงสิบห้า ปี ตอนนี้คุยยากที่สุด เป็นช่วงที่เขาคุยยากที่สุดนะ แล้วก็ต่อต้านมากที่สุด ก็คือ มีความไม่เห็นด้วยกับพ่อแม่ มีความคิดเป็นของตัวเอง พ่อแม่ต้องเข้าใจว่าอันนี้เป็นกระบวนการแยกตัวตามธรรมชาติของวัยรุ่น นะครับ คือถ้าวัยรุ่นคนไหนที่ไม่เถียงพ่อแม่เลยเนี่ย อันนี้เราต้องพิจารณาว่าเฮ้ยมันมันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะ มันมีอะไรผิดปกติไหม แล้วเขาต้องมีความคิดเป็นของตัวเองนะ จะผิดจะถูกไม่รู้แหละ แต่เขาขอให้ ขอให้ได้แสดงความคิดเห็น เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่า พ่อแม่เนี่ยต้องเข้าใจตรงนี้ แล้วเปิดโอกาสให้เขาได้มีพื้นที่ส่วนตัวนะครับ รับฟังลูกเยอะๆ ถึงแม้ว่า เรื่องที่เขาพูดเนี่ยมันอาจจะไม่เข้าท่าเข้าทาง หรือไปคบเพื่อนที่มันแปลกๆอะไรเงี้ย เราก็ฟังแล้วก็ดูอยู่ห่างๆ ดูความปลอดภัยของเขาห่างๆ มีเรื่องที่เรารับไม่ได้ ก็คือเรื่องเอ่อ ยาเสพติดใช่ไหม เอ่อ อบายมุข มั่ว มั่วเซ็กอะไรเงี้ยไม่ได้นะ มั่วเพศเนี่ยไม่ได้ เอ่อ เรียน เรียนสอบตกเนี่ย เอ่อ ซ้ำชั้นเนี่ยอันนี้ไม่ ไม่ค่อยดีนะ เราก็รับไม่ค่อยได้ แล้วก็ ความสะอาดส่วนตัวอะไรเงี้ย เออ เราขอเขาแค่นั้น นอกนั้นปล่อยให้เขาผ่านไปก่อน เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขาแยกตัว เขาต้องหาตัวตนของเขาเอง เขาต้องเถียงอ่ะ เขามีหน้าที่แบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่เข้าใจตรงเนี้ย ต้องเข้าใจว่ามันเป็นกระบวนการแยกตัวตามปกติ แล้วก็จะผ่านไปสู่วัยรุ่นตอนกลางนะครับ ก็คือ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ก็คือม.ปลาย ตรงนี้เขาเริ่มมีตัวตนละ เขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาจะเป็นคนแบบไหน แล้วเขาต้องการทดสอบมันนะ แล้วก็เด็กวัยนี้เขาจะรักสวยรักงามหน่อยนึง ก็คือ สนใจเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกมากเลย ก็คือสนใจเรื่องทรงผมเนี่ย ใครมาตัดผมเราแบบโดนครูทำโทษ ผมเหี้ยนอย่างเงี้ย คือโกรธมากเลยนะ แล้วก็ ผมตัวผมเองตอนผมอยู่ม.ปลายเนี่ย ผมรู้สึกว่า ผมมี inferiority อย่างหนึ่ง ก็คือมีปมอย่างหนึ่งเรื่องผิวค่อนข้างเข้ม ซึ่งในสมัยเมื่อสัก สามสิบ ปีก่อนเนี่ย มันเป็นความเข้าใจที่อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งว่า สาวๆชอบ เอ่อ ผู้ชายผิวขาวตี๋สูงอะไรเงี้ยนะ ตัวผมเองเนี่ยผม ผมรู้สึกว่าผมผิวเข้มตอนนั้น ก็เห็นไหม คือความเป็นวัยรุ่นตอนกลางอ่ะ มันก็จะสนใจเรื่องแบบเนี้ย คือ จะแต่งตัวอะไรที่มันแปลกๆนิดนึงไง เราต้องเข้าใจเขาครับ คือร้อนจะตายทำไมใส่เสื้อกันหนาว ใส่ฮู้ดด้วยอะไรเงี้ย เออ ก็เข้าใจเขาว่า อ๋อ เขากำลัง เอ่อ ทดสอบบทบาทของตัวเองในหลายๆส่วนอยู่นะครับ คราวนี้พอมาถึงวัยรุ่นตอนปลายกำลังจะเข้ามหาลัยเนี่ย ตัวตนชัดเจนมากขึ้นแล้ว แต่ก็ยังสมองส่วนหน้าก็ยังไม่ได้เติบโตเต็มที่นะ เขาก็จะพอจะรู้ว่าเขามีเป้าหมายในชีวิตอะไร เริ่มจะเลือกอาชีพ แล้วก็มีค่านิยมอะไรที่เป็น เป็นของตัวเอง ความสัมพันธ์กับพ่อแม่เนี่ย ก็จะเริ่มแบ่ง เอ่อ ก็จะเริ่มเปลี่ยนละ จากเด็ก ไปเป็นผู้ใหญ่ตอนเข้ามหาลัย คราวนี้พ่อแม่ควรจะทำอะไรในช่วงการแยกตัวครั้งที่สาม คือเป็นวัยรุ่นเนี่ย ก็ต้องเข้าใจว่าการเถียงของเขาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพัฒนาการที่ปกติ นะครับ ให้อิสระในการคิด ให้อิสระในการ เลือก ให้อิสระในการใช้ชีวิต โดยที่เราควบคุมเรื่องความปลอดภัยนะ อะไรที่ห้ามไม่ได้ เราก็ต่อรองนะ ต่อรองได้ อะไรห้ามไม่ได้ก็ต่อรองได้ อะไรที่ต่อรองแล้วก็ยังต้องให้ทำอยู่ เราก็วางกติกา เออ อะไรแบบนั้นแต่ ยังไงก็ตามก็ขอให้มันเป็นไปด้วยความนุ่มนวล สำหรับการดูแลลูกวัยรุ่น เพราะว่า ถ้าเราไม่สามารถทำตรงนี้ให้นุ่มนวลได้ วัยรุ่นจะแสดงออกมาด้วยการต่อต้าน การต่อต้านของวัยรุ่นผมเคยเขียนไว้นะ มันมีอยู่ สองสาม แบบนะ แบบที่เบาที่สุดก็คือเงียบ ก็คือดื้อเงียบปิดประตูเข้าห้อง เออ แบบที่รุนแรงขึ้นมาก็คือ เอ่อ พฤติกรรมรุนแรงก้าวร้าวใช่ไหม ทำลายข้าวของ รุนแรงขึ้นไปอีกคือไปเสพยา เออ เนี่ย ก็ การต่อต้านของวัยรุ่นมันแสดงออกมาสามรูปแบบ ถ้าใครพบว่า ลูกไม่คุยด้วย ทำไมลูกไม่ค่อยคุย อันเนี้ย เป็นสถานเบาที่สุดละ สำหรับพ่อแม่วัยรุ่นนะ สถานเบาที่สุดให้คุณเริ่มรู้แล้วว่า อ๋อ ลูกต้องการพื้นที่นะ ลูก เข้าสู่วัยรุ่นแล้ว ลูกกำลังหาตัวตนของตัวเอง และลูกกำลังแยกตัวครั้งที่เข้มข้นที่สุดในชีวิตของเขา